สวัสดีครับผม ก็ถ้าใครเข้ามาก็แวะทักทายกันได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ มากินข้าวพร้อมๆกันนะครับผมเพิ่งทำกับข้าวเสร็จเลย อาจจะ ดึกไปหน่อย นะครับ ก็ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ มากินเลย
ไหน
ก็พอดีวันนี้ ช่วงนี้ ทำโอ ตลอดทุกวันเลย ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลยครับผม แล้ววันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์สดกินข้าวดีกว่า นี่มีไก่ครับ ไก่ จะเรียกว่าไก่ต้มน้ำปลาก็ได้นะฮะ หรือต้มน้ำน้ำตา
อะไรไก่ต้มน้ำตาล
กลมไก่ต้มน้ำตา เพราะว่า กว่าจะได้นี่เลือดตาแทบกระเด็น ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับผม กำลังกินข้าวอยู่พอดีเลย
มันสุกไหมเนี่ย
ก็เข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับ วันนี้เป็นวัน ฝนไม่ค่อยตกนะฝนหยุดหยุดตกแล้วรู้สึกดีใจมากเลย แหนมครับ เดี๋ยว แหนมกับพริก
อืม
ก็ ใครยังไม่กินข้าวเนี่ยมากินพร้อมๆผมได้เลยนะครับ เดี๋ยว โคกกัน ก็ช่วงนี้ฝนยังตกกันอยู่ไหมครับ ยังไงก็ ส่งข่าวส่งข่าวมา กันได้นะฮะ จิ้มนี่อร่อย เดี๋ยวต้องใส่พริกอีกนิดนึง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ จี เจ เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ กินด้วย กินด้วย กินด้วยนะครับผม เออ ผมรอคลิปพี่อยู่นะครับผม ชอบมากๆเลย ลิปสติกนี่ สีสวยมากๆ เดี๋ยวผมซื้อให้แฟนผมใช้บ้างนะ ก็ กินข้าวยังครับผม มากินพร้อมๆกันได้นะฮะ วันนี้มีไก่ต้มน้ำปลา กับแหนม อืม ห้าห้าห้าจุ้ยเพิ่งกินเสร็จ อ๋ออัดคลิปใช่ไหมฮะ อ๋อ พี่ชื่อชื่อจุ้ยใช่ไหมครับเนี่ยผมจะได้ เรียกถูก ปากไม่แดงรอบนี้ <laughs> ก็ ผมว่าก็ชอบดูนะคลิปพี่เพราะว่ากิน อะไรก็น่าอร่อยเลย ผมเนี่ยถ่ายอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่า หนวดเขา ลุงลังเดี๋ยว คนเขาเห็นเขาจะตกใจ รักเดินทาง Channel ปันปัน Channel นะครับสวัสดีครับกินทุกคนครับอ๋อสวัสดีครับผมโอ้มากินด้วยกันครับพี่กินพร้อมๆกันเลยครับ จุ้ยเป็นน้องแน่เลยอายุสามสิบอืม เก้า <laughs> ครับผม แต่ว่าผมไม่บอกอายุผมดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวหาว่าหน้าเด็กไป <laughs> หน้าเด็กกว่าอายุ ก็ สวัสดีครับพี่ปันปัน Channel นะครับผมกินข้าวหรือยังครับพี่ ช่วงนี้ ฟ้าฝนยังแปรปรวนอยู่ ผมนี่ก็ ทำโอทุกวันเลย เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลยอยากจะถ่ายมากๆ ต้องรอวันหยุดเลยครับ ก่อนมันเลิกไว เออ อืม เมื่อก่อนมันเลิกไวเดี๋ยวนี้เลิกช้า เพราะว่า มีโอทุกวันนะ ก็ดีครับมีโอดีกว่าไม่มี พี่ปันปัน Channel บอกกินแอลกอฮอล์อยู่ครับ พี่ก็พูดซะผมเปรี้ยวปากเลย <laughs> ก็กินแอลกอฮอล์อยู่ครับผมก็นี่พี่เอาไปทำเป็นกับแกล้มนะฮะไก่ต้มน้ำปลา กึ่มๆแล้วใช่ไหม น่ารักจังทั้งคู่เลยมีตัวเล็กกันยังครับ อ๋อ ยังไม่มีเลยครับผมก็ ก็ ก็อยากจะมีอยู่ฮะแต่ว่าเดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงพอดี พอดี รอหลานโตก่อน เพราะว่าหลานผมเพิ่งจะ สามขวบ ก็เลี้ยงหลานไปก่อนนะครับ อ่า จีเจบอกว่าสวัสดีค่ะรักเดินทางนะครับผม คนไกลบ้านสาวหนองบัวลำพูนะฮะทำโอทีเหมือนกันค่ะสู้ๆครับโอ้ขอบคุณมากครับผมก็สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับที่ เสียสละเวลาเข้ามาดูผมนั่งกินข้าวนะฮะ ปกติก็ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดกินข้าวเท่าไหร่ เพราะว่าผมนี่กิน แบบว่าอันนี้แบบ กินแบบซอฟต์ๆนะครับเนี่ย กิน เพราะถ้าไม่ถ่ายคลิปเนี่ยป่านนี้ผมกินเสร็จไปแล้วเนี่ย <laughs> ผมเป็นคนกินเค็มไวครับ ดีนะจุ้ยอิ่มแล้วรอดไป <laughs> ก็ ทำอะไรกินครับเนี่ยตอนเย็น บ้านนี้ก็ทำเองครับไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่ ถ้าวันไหน ขี้เกียจก็จะซื้อแต่วันนี้ ก็ให้แฟนทำไว้ให้ครับผมกลับมาก็มีหน้าที่โซ่อย่างเดียว ที่ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ว่าจะ ไปขายของไปถ่ายคลิปเนี่ยแต่ว่า ฝนมันตก ทั้งวันเลยตกแล้วไม่หยุดด้วย กินลาบปลาดุกมาค่ะยี่สิบบาทตลาดนัด โอ้ ผมนี่ อร่อยนะลาบปลาดุกเดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายคลิปลาบปลาดุกมั่งดีกว่า ทำให้ดู ผมก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลองไป ดู ดูเขามาก่อนว่า เขาทำยังไง แถวนี้มันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีให้กินนะครับ ก็เลย หากินยาก มีแต่ปลาดุก แถวแถวนี้มันเป็นปลาดุกปลาดุกย่างนะครับ ปลาดุกย่าง แล้วก็เอามาทำเป็นลาบปลาดุก ผมไม่รู้ว่าเออเขาเขาจริงๆแล้วเขาต้มหรือเขาย่างนะครับผม พี่ข้าวเหนียว Channel นะครับเพิ่งเลิกงานมาแวะมาทานข้าวด้วยคนครับโอ้สวัสดีครับพี่สวัสดี นะครับผมโอ้ขอบคุณมากเลยครับผม ก็ กินข้าวยังครับมากินข้าวพร้อมๆกันนะฮะ แม่ติ๋มเชฟประจำบ้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ติ๋มมาเติมกำลังใจให้เต็มร้อย แล้วค่ะ เติมให้ลูกหลานทุกคนและทุกบ้านค่ะ ขอบคุณมากมากเลยครับผม ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับกำลังใจ รักเดินทาง ปันปัน Channel นะครับ รอชมลาบปลาดุกครับ ได้ครับผม เดี๋ยวผมจัดให้ฮะ เดี๋ยวผมจัดให้เลย เดี๋ยวรอผมวันไหนผมเลิกงานห้าโมงเย็นก่อน เดี๋ยวผมจะจัดให้ครับ ลาบลาบปลาดุกแบบ สไตล์หมึกดำด้วย สวนไผ่ไร้สารนะครับ สวัสดีค่ะคุณหมึกดำ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ทานข้าวกันหรือยังครับเนี่ย กินข้าวพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ ผมอาจจะกินแบบว่า ช้าหน่อย <laughs> พี่ จี เจ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียว สวัสดีค่ะ แม่ติ๋ม อืม พี่ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ สวัสดีข้าวเหนียว แล้วก็สวัสดีแม่ติ๋มนะครับ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว แฟน แฟนผมอิ่มแล้ว ผมยังกินไปไหนไม่ได้ไกลเลย เอาโค้กป่ะ กินขนมหวานไว้ก่อน มา ตอนนี้ยังไม่มาเลยขนมหวานมานะ อ่า พี่ปันปัน Channel บอกว่าสวัสดีครับ ที่ จี เจ เอ เอส เอ็ม อาร์ อืม พี่ จี เจ บอกว่า ใช่ใช่รอด้วยคน ก็ แฟนผมก็อิ่มไปแล้ว ขอผมขยับโต๊ะก่อนดีกว่า แล้วผมจะกินหมดไหมเนี่ย ผักนี่ถือมาสิบนาทีแล้ว เราไม่กินสักที อยากขนม อยากอยาก เมื่อหลัง ถ่ายกินขนมให้ดูหน่อยครับ ขนมแบบว่าขนมพวกลูกชุบอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ โรตี โรตีกรอบ ยี่สิบห้าบาท ตูน พีดี นะครับผม สวัสดีมื้อค่ำครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ตูน พีดี นะครับ ส่วนภัยไร้สาร หนักนะ มื้อนี้ <laughs> คุณหมึก โอ้โห คือมันหนัก หนักทั้งตัวผมอยู่แล้วครับเนี่ย ปกติก็ กิน อันนี้ผมกินแบบ กิน ความจริงผมกินไม่เยอะนะฮะ อันนี้ผมอยากกินโชว์ก็เลยแบบ ดูเยอะหน่อย <laughs> พูดเหมือนดูดี ก็ พี่ปันปัน Channel บอกว่าทักทายกันนะครับผม พี่ จี เจ เอ เอส เอ็ม อาร์ ผมผมผมเรียกผมเรียกอ่าพี่พี่ ผมเรียกจุ้ยดีกว่านะครับ จุ้ยดีกว่าคุณจุ้ยนะฮะ คุณจุ้ยบอกว่าขนมปังราดนมใช่ไหม อยากกินอ่ะโรตีกรอบของโปรดเลย ใช่ครับผมเป็น โรตีกรอบ คือเขาก็เอาแผ่นโรตีมาฮะแต่ทอดให้มันกรอบๆแล้วก็ เอามาราดนม ขายยี่สิบห้าบาท อันเดียวสิบบาท แต่พอทำเป็นอย่างนี้ยี่สิบห้าบาท <laughs> ก็ใครเข้ามาก็ <laughs> ข้าวด้วย ใครเข้ามาก็ทักทายผมได้นะครับผม พี่ นิ ดิบายชัยภูมิถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดอังกฤษเท่าไหร่ สวัสดีค่ะแวะมาทานด้วยค่ะ สวัสดีครับผมขอบคุณมากเลยครับ ก็ ผม กินมาประมาณชาติหนึ่งแล้วก็เพิ่งจะได้ครึ่งจานนะฮะ ใช่ใช่ คุณจุ้ยบอกว่าใช่ใช่ตลาดนัดที่นี่สามสิบบาท แบบไม่ทอดสิบบาท ผมไม่รู้ว่ามันใช้กี่แผ่นนะว่ามัน ใช้แผ่นหรือสองแผ่นไม่รู้แล้วมาหลอกขายอ่ะ
อะไร
คือแบบว่าทำให้มันดูมีมูลค่าหน่อยทางทั้งที่มันก็ประมาณ
มันทอดรวมกันเนี่ยหรอ
น่าจะประมาณสัก
สองแผ่น
สองแผ่นได้มั้ง อืม นะฮะ ข้าวยังไม่ทันเสร็จเลยกินของหวานละ ที่นี่แพงกว่าแง่แง่ อืม ที่ไหนครับเนี่ยจังหวัดอะไรครับผม อันละสามสิบบาทเนี่ย ก็ อือหือ <laughs> กินเข้าไปก็ ดูฮะ ปกติไม่กินผักนะครับนะฮะสร้างภาพ กินผักซะหน่อย ฟ้าเพียงดินพาเลาะพากินนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับผมกทม เพชรเกษมบางแค ใช่ไหมผมอ่านเพชรเกษมใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวก่อน เพชรเกษมบางแคใช่ไหมฮะ อ่าพี่ นิดิบายชัยภูมินะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี สวัสดีครับผม ก็พี่เขาสวัสดีอ๋อ ผมนึกว่าผมพูดผิดตายเลย เดี๋ยว พี่ๆที่อ่านบอกว่า หมึกดำพูดอะไรเนี่ย ผมขอกินคำนี้ก่อน
ถอนหายใจไปด้วยกินไปด้วย อิ่มหรือยัง
อ่าจุยบอกว่าใช่อ๋อใช่แล้วพี่นี่ดิชัยภูมิส่งสติกเกอร์มานะครับโอ้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ จุ้ยพิมพ์ผิดเพชรเกษมบางแค จุ้ยใช่ไหมฮะผมจะชอบอ่านเป็นจุ๋ย เพราะว่าดูทรงปากแล้วคล้ายๆจุ๋ยเลย <laughs> ยี่สิบบาทนะฮะจ่ายมาด้วย <laughs> ก็ ทำไมน่องสุดท้ายมัน ออกจะเหนียว เอ่อผมใช้ใช้มือแล้วกันนะฮะ ไม่ ไม่ไม่เซ็นเซอร์นะครับเพราะว่า มัน มันตัดไม่ขาด <laughs> ก็ที่หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเข้าดึกแล้ว พอผมเข้าดึกเนี่ยผมก็จะมีเวลาละ มีเวลาหน่อยเดี๋ยวผมก็จะได้ ถ่ายคลิปแล้ว ผมนี่อยากจะถ่ายคลิปมากๆเลย แต่ว่า อ่าห้าห้าจะเอาโรตีไปซื้อโรตีเพิ่มเหรอคะค่าชม <laughs> เดี๋ยว พรุ่งนี้คงซื้ออะไรสิบบาทพอ ก็ ช่วงนี้ผม โรงงานผมเนี่ยเข้าเจ็ดโมงเช้า ผมเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่ ตีห้ากว่าๆปกติเขามีรถมารับ หน้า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 หมู่บ้านแต่ว่า ผมไม่เคยขึ้นเลยเพราะว่า รถเนี่ยมันจะมารับตอนประมาณตีห้าสี่สิบซึ่งแบบว่าโอ้โห มัน มันเช้ามาก แต่โรงงานเข้าเจ็ดโมงนะฮะผมก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไป ทุกวันเลย เลิกงานในทุ่มหนึ่ง กว่าผมจะ ขับรถกลับมาบ้านได้เนี่ย ก็ประมาณ เอ่อ ทุ่มเกือบสองทุ่มอะฮะ บางทีวันไหนอยากจะถ่ายคลิปเนี่ย ก็ไม่ไหวนะเพราะว่า กลับมาอาบน้ำกินข้าวก็สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วต้องรีบนอน นอกจากว่า วันไหนวันหยุดนะครับผมถึงจะ ถ่ายคลิปผมจะถ่ายแบบประมาณสักสองสามคลิปเก็บไว้แล้วก็ลงทีละวัน เคยเคยถ่ายคลิปแล้วไก่ต้มน้ำปลา เดี๋ยววันหลังจะถ่ายคลิปไก่ต้มนมให้ดู นมนมข้นเนี่ยนะ ถ่ายได้แต่ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับ เอาใครเข้ามาก็ ทักทายผมได้นะครับผม ผม ก็กินได้สักพักแล้วล่ะ ประมาณเดี๋ยวจะยี่สิบนาทีละ
ครึ่งชั่วโมงกว่า
เดี๋ยว ไปกินข้าวบ้างแล้ว อดไม่ไหวแล้วเริ่มหิวฮ่าฮ่าเป็นกำลังใจให้คุณหมึกว่างๆถึงได้เข้ามาค่ะ โอ้ผมขอบคุณมากครับผมที่สวนพายไร้สารนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่เข้ามาเป็นใจกำลังใจนะครับแล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจย้อนหลังนะครับผมก็ ผมใจครับบางทีแบบคือ คนเราว่างไม่เหมือนกันฮะว่างไม่ตรงกันเลย ก็ พี่ปันปัน Channel ถ้าผมว่างจะรอชมทุกคลิปครับ อืม ขอบคุณมากครับผม คือ ผมเนี่ยก็ ไล่ชมพี่ๆเนี่ย ผมมีเวลาว่างเนี่ย ผมก็จะดูตลอดนะครับแต่ว่าบางทีแบบ ช่วงที่แบบพี่ๆลงเนี่ยผมอาจจะทำงานอยู่แต่ผมก็ถ้าเจอเนี่ยผมก็จะจะดูตลอดเลย อีสานบ้านของเฮานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ทานข้าวยังครับผมกินข้าวด้วยกันนะโอ้ผมไม่น่าเรียกเลยเหลือแต่โค <laughs> กินข้าวยังครับพี่ จุ้ยบอกว่าอ่านถูกแล้วค่ะ คุณจุ้ยบอกว่าสวัสดีค่ะ นิ นิตินินิดิใช่ไหมฮะผมอ่านถูกใช่ไหมครับบายชัยภูมิ ถ้าผมอ่านผิดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วย อ่านถูกแล้วค่ะจุ้ย พี่ปันปัน Channel นะครับส่งสติกเกอร์ รูป สองนิ้ว ถูกไหมฮะ พอดีผม หรือหรืออย่างนี้หรือหรืออย่างนี้ น่าจะอย่างนี้นะฮะ น่าจะสองนิ้วนะครับ เพราะว่าผมมองไม่ค่อยชัด พี่วิกรมนะครับสวัสดีครับคุณหมึกดำชวนชิม รวมถึงเพื่อนบ้านครัวเรือนอื่นๆทุกบ้านด้วยครับโอ้โหสวัสดีครับพี่วิกรมสวัสดีครับผม ทานข้าวกันยังครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้นิดนึง พอดีผมจะ จะกินของหวานแล้วครับเพราะว่า ข้าวผมหมดแล้ว ก็ โรตีกรอบครับกินอีกไหม ไม่กินแล้วเหรอ แฟนผมไม่กินแล้วผมก็ เออ จะไม่กินให้หมดก็เสียดาย
ไม่ต้องกินให้หมดหรอก เอาไปกินต่อ
หืม กรอบไหมฮะ กินวันนี้กรอบเป็นชาติหน้าครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ รสชาติไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ร้านนี้เขาบอก รสทำใหม่ทุกวันรสไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้สโลแกนร้านนี้นะฮะ ถึงว่าแม่งกินทุกวันไม่เหมือนไม่เหมือนกันสักวัน พี่ไอสไตล์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม พี่พี่วิกรมบอกว่าครับด้วยความยินดีครับคุณหมึกดำชวนชิมโอ้โหขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากๆเลย
สโลแกนจริง
จุ้ยบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะจุ้ยก็เวลาน้อยกลับมาอัดคลิปก็สลบ หมดแรงเลยต้องดูแลลูกอีกเพลียมากเหนื่อยมากแต่ก็จะสู้ค่ะ เราเป็นคนหาเช้ากินค่ำอืม สู้ๆครับคุณจุ้ยผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็โหก็เหนื่อยนะเนี่ยทำงานด้วยกลับมาอัดคลิปแล้วต้องเลี้ยงลูกอีก
ๆเราไม่มีลูก
ผมเนี่ยยังไม่มีลูกแต่ว่า ก็ อีกจะไม่นานเนี่ยฮะ อาจจะอยากมีเหมือนกัน
อาจจะไม่มีก็ได้นะ
<laughs> คุณจุ้ยสู้ๆนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะอิ่มแล้วล่ะเพราะว่า รู้สึกว่าเออเหมือนมีสายตามองๆว่า อย่าหมดอย่าหมดอย่าหมดอะไรอย่าหมดอย่าหมด คือแบบว่า คือผมก็จะกินให้หมดนะนะแต่เหมือนเหมือนมีแบบมนมนดำอะไรไม่รู้อย่าหมดนะอย่าหมดนะ <laughs> พี่ปันปัน Channel บอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกช่องครับ เดี๋ยวจะตามทุกบ้านเลยนะฮะ ก็ สำหรับช่วงนี้ เออ เวลาที่ ผม ตอบคำถามแล้วก็ จะกลับไปดูเพื่อนๆเนี่ยบางทีผมอาจจะเว้นระยะนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้กำลังเป็นประเด็นเลยแบบว่า หลายๆคนเนี่ยก็ เตือนมาเรื่องแบบว่าเรื่องซับเรื่องอะไรมากนะว่า เออเวลาแบบอย่างเพื่อนใหม่อย่างเงี้ยที่เข้ามาติดตามเรา หมายถึงเข้ามาติดตามเราแล้วเราจะเข้าไปติดตามเขากลับเนี่ย คือบางทีต้องเว้นช่วงหน่อยอาจจะ หนึ่งถึงสองวันอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างสมัยก่อนที่เราทำเนี่ยเรากลับไปติดตามได้เลย ตอนเนี้ยคือไม่แน่ใจนะ มันอาจจะหลุดได้นะครับก็ ก็ คนที่เป็นเพื่อนใหม่เนี่ยผมก็ จะไปช้าหน่อยแต่ ไปช้าแต่ไปนะ <laughs> ไปนะครับผมไปช้าแต่ไปนะครับ น่าจะ เพียงพอ ต่อ ใช่ครับระวังหลุดใช่ครับผมช่วงนี้แม้แต่ ยอดวิวเองเนี่ยก็ บางคนก็มีปัญหานะเพราะว่า ช่วงช่วงช่วงมีช่วงหนึ่ง อีกนิดนึงก็ได้ บ่าวอุดรคืนลาง Channel ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับกินข้าวครับผมอันนี้ผมนั่งกินของหวานแล้วครับเนี่ย ก็ เดี๋ยว ก็คงจะไปอาบน้ำอีกสักรอบนึง เพราะว่า นี่ผมเปลี่ยนเสื้อมาแบบเพื่อการแสดงเท่านั้น <laughs> จริงๆแล้ว เสื้อผม เปื้อนเปื้อนไปด้วยขี้โคลน สวัสดีรอบวงครับพี่บ่าวอุดรบอกสวัสดีรอบวงนะครับแล้วก็ จัดแล้วครับอืมจัดข้าวใช่ไหมฮะ ก็ผมก็นั่งกินมาได้สักพักหนึ่งละ ก็ เดี๋ยวไงผม ขอตัวก่อนดีกว่า พี่ๆเพื่อนๆจะได้ไปพักผ่อนนะครับ เหลือไว้ให้สายตาคู่นั้นที่จ้องคุณหมึกดำด้วยนะคะอ๋อใช่ครับเหมือนแบบมีมนต์ดำอะไรอยู่ข้างหลังแผ่แผ่ แผ่แม่แบ่อยู่ข้างหลังนะ <laughs> ก็ยังไงผม หมึกดำนะฮะขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็รวมถึงเพื่อนเพื่อนที่ชมย้อนหลังนะครับผม ผมไม่ได้ลืมใครเลยนะฮะผมติดตามอยู่ตลอดแต่ว่าบางทีช่วงเวลาอาจช่วงเวลาลงคลิปอะไรเราอาจจะไม่ตรงกันนะครับแต่ว่าถ้าผมเจอเมื่อไหร่เนี่ยผมจะดูตลอดไม่พลาดแน่นอนนะครับผม ก็โอเค ผมขอตัวเลยนะกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ จะค้างนานหน่อย
ปิดตรงไหนเนี่ย